มาต่อจาก ที่ไปกอบกู้สมบัติท้องทะเลนะครับ มาเปิดกล่อง เอ้าวันนี้สองสามรอบเลย ที่หลุดออกมา <laughs> แต่ไงก็เราสู้ชีวิต น่าจะได้ดูอยู่ป่ะเนี่ยรักษาหน้าจอออกก่อนพรีวิวโอเค ได้เห็นกันนะครับ ได้เห็นกันแล้ว เอาออกโอเค มาที่เมือง ซานโจโอเค มาเปิดกล่องดูนะครับ ที่มาศึกษากัน มาที่ที่เราได้ของกันนะครับ โอเค ดู list รายการของเขา มี4ประเภท อันนี้ประเภทที่1รุ่นโบราณ ตามนี้นะครับ เอาละ forget ก็รุ่นนี้นะรุ่นมันต่าง Deep Sea นี่รุ่น Deep Sea นี่รุ่นแบบ Celestial น้ำตื้นน้ำลึกอ่ะน้ำลึก นะน้ำลึกก็จะได้มีช่องสล็อตเพิ่มขึ้นมานะ โอเคเห็นเป็นภาพไว้นะครับ แล้วก็ Ancient Tassel นี่เป็นของโบราณที่ ถ้าเราไปขุดเจอ เป็น item รุ่นแรกๆที่เขาให้มา แล้วเรามีโอกาสได้ 0.05% โอเค แล้วก็ อันนี้แหละของใหม่ล่าสุดที่เขามีรายการขึ้นมาให้ 0.05% ชื่อ Abyss นะเป็นทะเลห้วงทะเลลึกนะกล่องห้วงทะเลลึกเนี่ย 25% หมดเลยครับต้องสุ่มขึ้นมาสุ่มอันที่1เอานี้ให้ช่องสล็อตขึ้นมา2ให้ ดูแคทนี่มูลค่า100 ล้านครับเป็นถุงเงินดูแคท เงินในเกมครับ อ๋อแล้วก็มาอันที่4ที่เป็น item 95% ได้เป็นแบบที่มันเป็น อัมพัน โทเค็นอัมพัน ทะเลเหนือนะครับ มาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นใน10อันเลยนะครับ 5% เนี่ย กล่อง intermediate เนี่ยโอเค เอามาเปิดหมดเลยครับ use เลย use ทั้งหมดเลยลองดูพร้อมกันครับ อะไรบ้างอู้กล่องอัมพันธ์ทะเลเนี่ยกล่องไอ้นี่2โอเค ขึ้นมาพอสมควรเลย แล้วเรามาเปิดดูกล่องอันนี้เลยนะครับใช้มันเลยใช้เลย โอเค ดูสิได้อะไร เงี้ยเลยไม่ให้อะไรดีนี่ โอ้ ผมว่าผมขอเก็บ แล้วไปเปิดเยอะๆทีเดียวดีกว่านะครับถ้าเปิดจำนวนน้อยมันมีโอกาสได้ยาก เสียดายเลย เปิดแบบว่ามีกล่องเยอะๆหน่อยแล้วเปิดขึ้นมา อันนี้เราเปิดได้อยู่แล้วอัมพันธ์น่ะ เปิดทีเดียวเลยนี่ก็ได้เป็น9อันเลย โอเคตามนี้นะครับ ก็เป็น ข้อมูลให้ท่านผู้ชมเห็นว่า มันก็ลองดูแต่ว่าสรุปว่าไม่ได้ของที่เราอยากได้ <laughs> อุปกรณ์ ชิ้นส่วนที่มาใหม่อ่ะ ชิ้นส่วนมาใหม่ นี่เรายังไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับมีอะไรน่าสนใจก็จะมา เล่นให้ชมกันในวันนี้ก็วันนี้ก็ ขอยุติแต่เพียงเท่านี้มีโอกาสมาเล่นกันอีกทีนะครับรักษาหน้าจอสวัสดีครับ